สวัสดีค่ะพี่น้อง มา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 มื้อนี้จุลี่พาขึ้นมาเล่นเทิงเขาเด้อค่ะ เขาบ้านจุลี่บ่ต้องไปไสไกลค่ะ ขับรถเลยมาจากบ้านเลยมาครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง เขาซุมื้อนี้จุลี่อยากให้พี่น้องได้เห็น วิวสวยๆ งามๆนำกันเนาะค่ะ ตามมาเบิ่งกันค่ะ นี่ ช่วงนี้ ต้นไม้กำลังสิเปลี่ยนสีเด้อค่ะ ช่วงนี้เนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่ป่าเด้อค่ะ นี่แดงๆนี่บลูเบอร์รี่ป่า ผุนพระเอก คนนำทางว่าซั่นโอ้ ดอเพีย <laughs> โอ้ It's a cliff here honey. อ่าเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้พระเอกบอกว่าอย่าของขาอย่าคองล้มตกลงไปเด้อว่าซั่นนี่ อือฮึคุณเมฆหมอกกำลังสิมาแล้วค่ะ มื้อนี้อากาศดีก็เลยพากันมา มื้อนี้อากาศดีเลยพาพี่น้องขึ้นเขาเนาะค่ะมื้อนี้ อากาศเมฆเมฆกำลังสิเข้าเด้อค่ะพี่น้อง ฝนพร้อมสิมามื้อนี้ มื้อนี้อากาศดีอีกมื้อนึง แล้วก็สิมีฝนแล้วค่ะ บ้านจุลี่อะมื้อนี้จุลี่ก็เลยฟ้าวพาพี่น้องขึ้นมาเล่นเทิงเขาซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เห็นวิวข้างหลังบ่ นี่ แถวบ้านจุลี่เด้อค่ะเด้อ พามาเที่ยวอยู่นี่บ่ได้ไปไสบ่ได้ไปทางใดไกลค่ะ ขับรถเลยบ้านมาครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง ขึ้นมาฮอดพี่ That Table Mountain, right?
เข้าแถวบ้านจูลี่ หน้าหนาวคนมาเล่นสกีเด้อค่ะ หน้าร้อนนี่เพิ่นก็สิมาไฮกิ้งกัน ได้ยินเสียงคนเว้าอยู่ไกลๆมาแต่ไกลๆหน้าร้อนนี่คนก็สิมาไฮกิ้งกัน หน้าหนาวคนก็สิมาสกีเนาะค่ะพี่น้องหน้าปุ่นเด้อค่ะ ปุ่นก็สิเป็นจุด จุดชมวิวอีกอีกหม่องหนึ่ง นี่จูลี่อยู่ข้างบนค่ะ รอปุ่นก็สิเป็นพวก เอ่อ สกีแอสกีลิฟต์แถวพุ่น นี่
There's some
เห็นพี่น้องเห็นบ่ที่เป็นทางที่เป็นขาวๆเป็นอันนั้นคนคนมาไฮกิ้งเด้อค่ะ เป็นทางทางย่างไฮกิ้งเพิ่นก็สิไฮกันไปขึ้นเขา ขึ้นคอกขึ้นเขาไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นทางย่างเด้อค่ะ เป็นทางย่างนั่นก็จะเป็นถนนขึ้นมาค่ะคดเคี้ยวรอพุ่นก็จะเป็นทางย่างทางไฮกิ้งคือกัน แล้วก็เล่นสกี คนเล่นสกีคือกันค่ะ
Nice, nice pictures. Clouds roaming around in there.
Yeah, but can't see Mount Baker ว่าสิให้เบิ่ง Mount Baker บ่เห็น
There's Mount Baker Lake.
Mount Baker ค่ะ อันนั้นเห็นหมอกหมอกคลุมแล้วอือหือเห็นแต่ Mount Baker Lake อยู่ไกลๆพู้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยพ้อเห็ดค่ะพี่น้องพ้อเห็ดพ้อเห็ด <laughs> มันเป็นเห็ดอีหยังล่ะเนี่ย นี่จูลี่สิบ่เก็บเด้อค่ะพี่น้องจูลี่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนี่จักเป็นเห็ดอีหยังบุนี่เห็ดกินได้บ่บุนี่ นี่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 ปาดที่โทสร้างเป็นเถอะเนาะบัดนี้
Go down there.
Forget.
หมอกมาแล้วเด้อค่ะบ่เห็นหยังแล้ว ทั้งนี้มาเบิ่งทั้งนี้ทั้งนี้ ทั้งนี้ทั้งนี้หมอกกำลังกำลังออกเอ่อข้ามมาฝั่งนี้ค่ะนี่ นี่ หมอกพวมมาเนาะค่ะเนาะ พุ่น
Didn't have a good growing season up here, that's for sure.
หมอกพวมข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ หมอกกำลังข้ามมาฝั่งนี้ข้ามจากฝั่งพุ่นมาฝั่งนี้ นี่
Julie, we're gonna get in the fog here if we don't just turn around.
อือฮึ Just go up to that point, honey.
Okay. The trees.
นี่ Yeah, go up to that point and then we turn around. เพกบอกว่าหมอกพวมสิมาบ่เห็นอิหยังแล้วล่ะว่าซั่นไปหันหลังกลับว่าซั่นจูลี่บอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปฮอดหม้องหันก่อนว่าจั่งซี้ดอก มาพี่น้องตามมาเลยค่ะ นี่เด้อพี่น้อง หมอก หมอกพร้อมข้ามจากฝั่ง ฝั่งขวามือมาฝั่งซ้ายมือ นี่ หมอกมาไวค่ะพี่น้องเบิ่ง ฝั่งทางนี้บ่เห็นหยังแล้ว มืดตึ๊บ เย้มาแล้ว ขึ้นมาฮอดนี่แล้ว ว่าสิย่างไปฮอดพุ่นแล้วเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ แต่ว่าหมอก หมอกมาแล้วจั่งที่บอกจูลี่บ่เห็นวิวแล้วเนาะค่ะ ก็เลยสิอยู่ส่ำนี้แล้วก็สิโง่คืนเนาะค่ะ Fog coming in quick.
Close up and see how small they are.
เบิ่งอันบลูเบอร์รี่ป่าค่ะพี่น้องนี่บลูเบอร์รี่ป่าเด้อค่ะนี่ ลูกบ่ใหญ่ค่ะลูกบ่ใหญ่ พวมพวมขึ้นบลูเบอร์รี่ป่าพวมสิสุก ไปค่ะโง่คืนค่ะบัดนี้ หมอกมาแล้วเนาะพี่น้อง สั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ค่ะ จูลี่พาขึ้นมาเล่นเทิงเขาเด้อค่ะพี่น้อง จูลี่สิโง่คืนแล้วค่ะหมอกมาแล้วเหลียวบ่เห็นอิหยังแล้วบ่มีวงมีวิวแล้ว สั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ